ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา52 นะครับ โจทย์กำหนดให้ a b และ c เป็นจำนวนจริง ถ้าวงกลม x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 2 1 และมีเส้นตรง x ลบ y บวก2เท่ากับ 0 เป็นเส้นสัมผัสวงกลม แล้ว absolute a บวก b บวก c เท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราอ่านจากตัวนี้นะครับ absolute a บวก b บวก c นั่นหมายความว่าโจทย์กำลังจะต้องหาสมการวงกลมมาให้ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาเปรียบเทียบสัมประสิทธิ์ a b c ตัวนี้เอามาต่อ ทีนี้ในการที่เราจะสร้างสมการวงกลมนั้น สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้ก็คือ hk ซึ่งข้อนี้เรารู้แล้วว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 2 1 สิ่งที่ขาดอยู่ก็คือรัศมีถูกไหมครับ เขาบอกว่ามันมีเส้นตรงเส้นนี้เป็นเส้นสัมผัสวงกลม ถ้าพี่แบงค์วาดคร่าวๆ มีจุด 2 1 แล้วก็มีเส้นตรง x ลบ y บวก2เท่ากับ 0 เป็นเส้นสัมผัส ยังจำได้ไหมครับ จากจุดศูนย์กลางลากลงมายังจุดสัมผัส ต้องตั้งฉาก ถูกไหมครับ และเส้นนี้จะเป็นรัศมี ซึ่งถ้าเราหาระยะทางตัวนี้มันคือการหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นจำได้ไหมครับ มันคือ x 1 y 1 อย่างนี้ ทบทวนสูตรให้นะครับ แล้วก็ ax บวก by บวก c เท่ากับ 0 การหาระยะทางตัวนี้จะเป็นระยะทางตั้งฉากและสั้นที่สุดที่เกิดขึ้นได้ d dog จะมีค่าเท่ากับ absolute a x 1บวก by 1 เหมือนกับเอาจุด x 1 y 1 ลงไปแทนค่าในสมการเส้นตรง หารด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์อยากหา d dog ตัวนี้ก็คือรัศมีถูกไหมพี่แบงค์เลยบอกว่า r มีค่าเท่ากับ absolute เอา 2 ลงไปแทนที่ x ลบด้วยเอา 1 ลงไปแทนที่ y บวกด้วย 2 ส่วนด้วย square root a กำลัง2ก็คือ 1กำลัง2บวกกับลบ1กำลัง2ดังนั้นรัศมีจึงมีค่าเท่าไหร่ครับ ข้างบนนี้2ลบ1ได้ 1 1บวก2ได้3 absolute มาก็เลยได้ 3 ถูกไหมครับ และข้างล่างล่ะ root ของ1กำลัง2 1กำลัง2ได้ 1 บวกกับลบ1กำลัง2ก็ได้อีก 1 ก็เลยกลายเป็น root 2ถูกไหมครับ นี่คือรัศมี ปกติ pattern ของสมการวงกลมคืออะไร คือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2บวก y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ r ยกกำลัง2โอเค พี่แบงก์ก็เลยบอกว่าแทนสูตรมา x ลบเมื่อกี้ h ขอโทษที h คือเท่าไหร่ h คือ 2 k คือ 1 แล้วมีค่าเท่ากับ3ส่วนรูท2ทั้งหมดยกกำลัง 2 กระจายออกมาเลยครับตัวนี้ได้อะไรหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลัง2บวกหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2มีค่าเท่ากับ9ส่วน2ดังนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2สลับที่นะลบ 4x ลบ 2y แล้วก็มีบวก4บวก1ก็กลายเป็นบวก5ลบ9ส่วน2เท่ากับ0ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 4x ลบ 2y 5ลบ9ส่วน2ก็คือ1ส่วน2ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าพี่แบงค์เอาสมการนี้เนี่ย ไปเปรียบเทียบกับสมการที่โจทย์กำหนดก็คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก ax บวก by บวก c โอเคบวก ax บวก by บวก c เท่ากับ0พี่แบงค์จะเปรียบเทียบได้ว่า a มีค่าเท่ากับลบ4ถูกไหมครับ ถ้าลองเปรียบเทียบสัมประสิทธิ์นะอย่าลืมเปรียบเทียบเครื่องหมายด้วยล่ะ b ก็คือลบ2ถูกไหมครับ แล้วก็ c คือ1ส่วน2โอเคนะครับ ทีนี้โจทย์ถามหา absolute a บวก b บวก c โจทย์ถามหา absolute a บวก b บวก c อ่ะพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งละกัน absolute a บวก b บวก c เมื่อกี้สรุปละ a ของเราคือลบ4 b คือลบ2 c คือ1ส่วน2เอาลงมาแทนค่านะครับ absolute ลบ4ลบ2ก็กลายเป็นลบ6บวกกับอีก1ส่วน2มันก็เลยกลายเป็นลบ11ส่วน2ลองทำคอรนอดูนะครับ แต่เรื่องของการเติมคำเรามักจะทำให้มันเป็นทศนิยมก็เลยกลายเป็น 5.5 ดังนั้นคำตอบข้อนี้เลยตอบ 5.5 ครับ